อะไรอะคะ
น้ำหนักใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ ก็ สอง ตัวนี้เป็นเป็นตัวเรื่องการควบคุมน้ำหนักนะครับ ตัวแรกเลยเป็นเป็นเหมือนตัวเปิดโลงก่อนตัว amado fiber เนี่ยเป็นแบบชงนะครับ
ครับ
คือปัญหาของคนเราทุกวันนี้เนี่ยไปแก้ผิดจุด บางทีไปแห่ลดเลยลดลดลดจริงๆแล้วมันมีปัจจัยอย่างหนึ่งคือกากอาหารหรือว่าไขมันสะสมตามทางเดินอาหารเนี่ยเรายังเยอะอยู่
เออ
อืม
มันเลยเกิดปัญหาว่าบางคนผอมยาก
เออเออ
ผอมยากในที่นี้คือออกกำลังกายแทบตายอดอาหารแทบตายลงแค่ครึ่งโล
เพราะว่า
แต่ว่าแต่ว่าบางคนเนี่ยกินอาหารกินไอติมถ้วยเดียวน้ำหนักขึ้นโลสองโล
อืม
อ้วนง่าย
เพราะว่า
เพราะว่ากากอาหารที่มันสะสมอยู่ตามทางเดินอาหารเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าคอยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมไปเรื่อยๆ
ครับ
คือถึงแม้ว่าอดอาหารไปแต่มีกากอาหารเยอะอยู่ ก็ยังดูดซึมก็ยังอ้วนได้อยู่
อ่า
อ่าแต่ว่า อมาโด้ ไฟเบอร์เนี่ยจะดีท็อกให้พวกนี้ออกมาหมดเลย
งั้นประเด็นก็คือต้องให้กากอาหารออกให้เยอะที่สุด
อืม ใช่แล้ว อันนี้สำคัญครับคือต้องให้ออกก่อน ออกปุ๊บเสร็จแล้วก็คือทีนี้ก็ลดง่ายแล้วอ่าแล้วเวลาเรากินอะไรระบบขับถ่ายเราก็จะดีขึ้น
อืม
แล้วตัวนี้เนี่ยทำมาจากอ่าเป็นผักสีม่วงเป็นออร์แกนิกทุกอย่างนะครับแล้วก็หนึ่งซองเนี่ยเปรียบได้กับเหมือนการกินผักสามร้อยห้าสิบกรัม
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เห็นว่าเอาตัวเองเป็นหนูทดลองด้วย
ใช่ ใช่แล้วตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าหลายๆหลายๆเจ้าหรือว่าลูกค้าหลายๆคนจะมองว่าเอ้ยบางทีเอาคนที่หุ่นสวยมาแล้วมาบอกว่าเนี่ยผอม
ยังไงคะ
เราไม่บางทีไม่เชื่อนะครับคือผมก็เลยบอกว่าอัพน้ำหนักตัวเองเจ็ดกิโล
อืม
อ
ขึ้นมาเป็นหกืสิบเจ็ด
ม
หมายถึงยอมอ้วนเองอะนะ
ยอมอ้วนเลยฮะกินกินแล้วก็ไม่ออกกำลังกายเลยแล้วก็ลดให้ดูจริงๆตอนนี้เนี่ยเดือนหนึ่งผมลดไปแล้วสี่โล
เหรอ
ใช่แต่ว่าก็คือกินประกอบกันไอตัว Amado Fiber ปุ๊บทำให้เราผอมง่ายปุ๊บก็จะมีไอตัวแคปซูลที่เป็นกล่องส้มเนี่ย Amado S นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยเผาผลาญไขมันส่วนเกินปรับเปลี่ยนเป็นพลังงาน
อืม ครับ
วิธีการกินก็คือกินก่อนนอนกินปุ๊บตอนนอนปุ๊บพวกไขมันส่วนเกินเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานตื่นมาก็จะสดชื่น
พุงใหญ่ นี่นี่นี่พุงใหญ่เหมือนกันนะเชน
แกแกแกปล่อยให้
ใหญ่ฮะผม up up มาเจ็ดโลเจ็ดกิโลเต็ม
ใช่ไงมันอ้วนมากวันที่ฉันไปเจอ
โอ้โห
ๆใช่
อ้วนอ้วนมาก
ผมผมถอดเสื้อกลางเวทีเลย
ทำไมมันพังเพราะอะไรกินเยอะหรืออะไร
เป็นเป็นเรื่องการอัพน้ำหนักเพื่อพิสูจน์ให้ด้วยครับ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
คือ
ใช่
ตั้งใจเลย
คุณกว่าจะตัดสินใจว่าเฮ้ยอันนี้แหละคืออีกตัวที่คุณจะทำเนี่ย
อืม ครับ
นานไหมต้องเอามาลองกับตัวเองอยู่นานไหม
ก็ ก็นานเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ผมต้องปรึกษาคุณหมอด้วยนะครับตัวนี้จะมีมีนายแพทย์เพิ่มศักดิ์คอยดูแลอยู่นะ
ครับ
อืม
ครับก็จะดูว่าตัวไหนที่มันไม่ได้แบบขับถ่ายจนมันเกินไปเพราะผมเคยมีประสบการณ์ไปกินแบบว่าที่ถ่ายมันเยอะๆเนี่ยเสียกางเกงในไปหลายตัวมากคือมันอั้นไม่อยู่ฮะเออแต่ตัวนี้คือมันมันมันแค่ถ่ายล้วนๆสบายๆ
อืม
ตอนนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือระบบขับถ่ายจะไม่ค่อยดี
ใช่
ตัวนี้มันจะไปช่วยปรับสมดุลอะไร
ตัวนี้สมดุลคือพอกินปุ๊บหลังนับไปเลยฮะหลังแปดชั่วโมงขับถ่ายเป็นเวลาแล้วก็ท้องไม่เสียไม่บิดด้วยถ่ายล้วนๆถ่ายแล้วมันจะถ่ายเยอะกว่าปกติบางคนนี่พูดว่าแบบเหมือนเต็มคอห่านอ่ะ
อืม ครับ
คือมันมันจะเยอะมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเออบางทีมันในร่างกายเนี่ยเรามีกากอาหารเยอะจริงๆ